สวัสดีค่ะ นี่คือยอดของต้นขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กนะคะสามารถนำไปแกงได้อร่อยมากๆเลยนะคะ เราจะเด็ดยอดไปต้มค่ะ ให้รสชาติความขมลดน้อยลงนะคะ วิธีต้มก็ง่ายๆค่ะนำน้ำนะคะต้มให้เดือดค่ะ ใส่ใบขี้เหล็กลงไปนะคะ ต้มประมาณ 20 นาทีค่ะ ใส่เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ พอต้มครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราจะนำใบขี้เหล็กค่ะ ไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เราจะนำนะคะยอดขี้เหล็กมาต้มต่ออีกครั้งหนึ่งถึง2ครั้งค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่านนะคะ ว่าชอบขมหรือว่าไม่ขมนะคะ แกงขี้เหล็กนะคะ เราก็จะแกงใส่ใบยะนางค่ะ ใส่เครื่องเทศนะคะ เช่นพริกนะคะ ตะไคร้ค่ะ แกงใส่หนังนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ใบแมงลักค่ะ เป็นผักพื้นบ้านนะคะ ที่นำไปประกอบอาหารนะคะ ได้อร่อยมากๆ และก็มีสารอาหารมากมายเลยนะคะ ยอดอ่อนสวยมากๆเลยค่ะ แตกยอดสวยมากๆเลยนะคะ ต้นขี้เหล็กนะคะ สามารถทนแดดได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ทนต่อทุกสภาพอากาศได้ดีนะคะ ต้นขี้เหล็กนะคะ นอกจากจะนำยอดไปประกอบอาหารแล้วนะคะ ยังให้ร่มเงาได้ดีได้ด้วยค่ะ เป็นผักพื้นบ้านนะคะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ สามารถเก็บได้นานหลายปีเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ